4 5มีคนมามีคนมาข้างหลัง
ใช่ทางใต้บ้านเรา
อ่ะฮะ
ก่อแตก
ล้ม ย่อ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  <laughs> ไม่ฉลาดนะมึงอะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ก่อแตก <laughs> อยากร้องไห้
เออนึกว่าหัวเราะเมื่อกี้
แม่นจังเลย เราเนี่ย
มันกดออกไปแล้วอะ นี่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 
นั่นไงนั่นไง
ไปไป
Setting up a zipline.
อุ้ย
ก่อแตกอีกแล้วก่อแตกอีกแล้ว
หมด
ก่อแตกอีกแล้วก่อแตกอีกแล้วเนี่ย